ค่ะแม่สวยนะคะ ตอนนี้คุณแม่สวยได้นำเป็นสะพานบุญได้นำผ้าของแม่หลังนะคะ มาที่เมตตาธรรมมูลนิธิ มาที่เมตตาธรรมมูลนิธิแล้วนะคะ ผ้าทั้งหมดอยู่ที่ร้อยสามสิบหลานะคะ อยู่ที่ร้อยสามสิบหลานะคะ ก็จะเป็น อ่า สร้างบุญนะคะ เมตตาธรรม ค่ะ ก็เอามามอบนะคะ เอามาบริจาคให้ตามค่ะ
รับมอบก่อนไหม
แล้ว รับรับมอบรับรับมอบก่อนเลยค่ะเอาพอประจำนะ รับมอบก่อน
เฮ้ย
รับรับมอบก่อน อ่าของของท่านที่ฝากมาก็จะมีอยู่อ่าร้อยยี่สิบหลา
เออ
อันนี้เป็นของร้านมยุรีฝากมา
ครับ
อ่าสิบสิบหลานะคะ ค่ะ
ร่วมกันพอได้ไปซื้อเพิ่นก็เลยบริจาคพอช่วยเพิ่มอีกเนาะของ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ด้วยใช่ไหมแม่
อันนี้ เอฟ ซี มาจาก เอฟ ซี ร้านคุณแม่ ท่านต้องการที่จะ มาทำบุญกับเมตตาธรรม
โอเค
พ่อกด stop ไปถ่ายรูปพอดีท่านโทรหาท่านรองนิวัฒน์ว่าจะไปมอบที่ไหน อ่าแบบเพื่อนคนคนที่ไม่ต้องการที่จะทำบุญนะคะก็เลยโทรหาท่านรองท่านรองบอกไปไปเลยไปเลยสวยไปเลย <laughs> ก็เลยได้ได้มานะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมีอะไรก็จะเอามามอบปกติก็มากับเฮียเฮง ค่ะ ร้อยสามสิบหลาเนาะ
ไม่ค่อยจะถ่ายตรงนี้เอาแบบนี้
อ่าถ่ายได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ อ่า ไม่ใช่รหัสก็ได้ค่ะ ลำดับนี้ค่ะ เอฟ ซี อ่าแม่หลัง หน้าหนึ่งสี่สองค่ะ อันนี้ห้อยยืนตรงนี้
จ้ะ
นี่ เราได้มาบริจาคผ้าห่อศพนะคะ เราไม่ได้มาไม่ได้มาบริจาคโลงศพนะ บริจาคผ้าห่อศพนะพ่อนะ
ครับ
ร้อย สามสิบหลานะคะ
ร้อยสามสิบหลาจ้ะ
ค่ะ ให้กับแม่หลังเรียบร้อยแล้ว แม่หลังรหัสหนึ่งสี่สองนะคะฉะเชิงเทรานะคะ คุณแม่หลังรหัสหนึ่งสี่สองนะคะ ท่านมอบเงินมาสามพันคุณแม่ก็ซื้อเพิ่มนะคะซื้อเพิ่มนิดหน่อยนะคะ เป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแม่สวยก็บุญฝาก เอฟ ซี สายบุญทุกท่านเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูใบ อนุโมทนาบัตรนะคะ ที่ท่านกำลังจะเขียนให้นะคะ ค่ะ ได้บุญทุกคนค่ะ ออกไม้ให้คุณแม่แล้วนะคะ
เออแล้วก็หัด
ออกบินออกไม้กับคุณแม่แล้ว
แม่หลังหนึ่งสี่สอง
ค่ะขอให้คุณแม่ร่างกายแข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรงไม่เก็บไม่ไม่เก็บไม่ป่วยนะคะ แข็งแรงนะคะ คุณแม่
<laughs>
วันนี้คุณแม่ก็ได้มากราบไหว้คารวะนะคะ ขอพรให้คุณแม่หลังนะคะมีขอให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ค่ะ คุณแม่ขอบพระคุณแม่มากค่ะแม่สวยก็ดีใจที่ได้เป็นสะพานบุญให้ทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอให้พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าที่ตรงนี้ให้ เอฟ ซี สายบุญมีร่างกายแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ